สร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ลดปริมาณวัสดุเหลือใช้ สู่การสร้างรายได้ สร้างสมดุลระบบนิเวศในชุมชน เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งดำเนินการโดยกรมส่งเสริมการเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่ม และเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และสร้างสมดุลระบบนิเวศในชุมชน และมีเป้าหมายในการพัฒนาระบบการจัดการวัสดุเหลือใช้ โดยยึดแนวคิด ระบบธุรกิจปิดวงจร และระบบการจัดการวัตถุดิบเหลือใช้สู่โรงงานแปรรูป รวมทั้งส่งเสริมความรู้ และเพิ่มประสิทธิภาพด้านการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร กรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ได้ดำเนินการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร รวมกลุ่มเกษตรกร อบรมให้ความรู้และฝึกปฏิบัติ การนำฟางข้าวมาเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ทำให้เกษตรกรมีความรู้ และตระหนักว่าถ้าไม่เผาจะจัดการกับเศษวัสดุการเกษตรอย่างไรได้บ้าง ส่งผลให้กลุ่มเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น 3,000 บาทต่อเดือน ทั้งนี้ ภาพรวมโครงการ เกษตรกรที่เข้าร่วมมีความพึงพอใจต่อโครงการในระดับมากที่สุด โดยเห็นว่าสามารถจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ลดค่าใช้จ่ายจากการจ้างเอกชนมาจัดการวัสดุเหลือใช้ จึงอยากให้มีการสนับสนุนจากโครงการต่อเนื่อง และต่อยอดจากกิจกรรมที่ทำอยู่ เพื่อให้เกิดผลยิ่งๆ ขึ้นไป
เกษตรกรป่าโมก ร่วมใจหยุดเผา